สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือทำไมคุณมีความดีที่ไม่ธรรมดา ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะ พร้อมแล้วมาเช็ค Energy กันนะคะ มาดูซิว่าตัวอักษร 7 ตัวของคลิปนี้จะมีอะไรบ้างนะคะ มีตัว Y ค่ะ ตัว F ตัว C นะ ตัว T ค่ะ ตัว Q นะคะ 2 ตัวที่เหลือเป็น W กับ S ค่ะ ตัวอักษรนี้อาจจะอยู่ในชื่อ ในนามสกุลหรือว่าเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างกับคุณได้นะ มีความรู้สึกว่าจะเป็น energy ที่เข้มข้น มาค่ะ เดี๋ยวเราให้พี่ไพ่บอกกันว่าenergy ช่วงนี้ของคุณเป็นยังไงเนาะ แล้วเดี๋ยวเรามาตอบ random กันอีกทีนะคะ ออกมาติดกัน 2 ใบนะคะ เป็นเพจ อุ๊ปส์ ขออภัยค่ะ ขยับนิดนึง อุ๊บอุ๊บ Page of Cups กับ High Priestess นะ ละมุนใจ Oh my god X of Cups นะ เราขออีกสักหนึ่งใบ ว้าว X of Swords พลังงานตะมุตะมิมากเลย พี่ไพ่ดูเหมือนจะอารมณ์ดีเนาะ เราคิดว่าช่วงนี้คุณก็น่าจะรู้สึกดี แต่ในช่วงต้นๆก่อนที่เราจะสับไพ่เนี่ย มันมีอะไรลึกๆอยู่ในใจเหมือนกันนะ มันอาจจะเป็นภาวะมันเหมือนคล้ายๆกับคุณน่าจะมีอะไรบางอย่างในใจ แต่ว่าความหนักหน่วง ความเหนื่อยหรือความอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ที่ยังคงอยู่อ่ะ มันไม่ได้ทำให้คุณหยุดในการใช้ชีวิต ในความหมายของเราก็คือเช่น บางคนอาจจะแบบช่วงนี้ทำงานเหนื่อย หรือว่ามีภาระที่บ้าน หรือว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่แบบค้างใจเล็กๆอะ แต่มันไม่ได้แบบว่าทำให้ตัวคุณทุรนทุราย หรือว่าอยากออกมาป่าวประกาศกับใคร มันมีเรื่องบางเรื่องอยู่ในใจ แต่ที่มันเป็นความน่ารักก็คือ มันเหมือนกับคุณเป็นคนที่แบบต่อให้ชีวิตมีความทุกข์อะ คุณก็ยังเดินต่อไปได้อยู่เสมอ แล้วก็ไม่ใช่เป็นการเดินแบบ เดินเดินไปเหอะ หรือว่าแบบ เดินไปอย่างไร้จุดหมายนะคะ มันมีอะไรบางอย่างที่ เรารู้สึกว่าเหมือนคุณมีเป้าหมายอะไรบางอย่างในชีวิตนะ เป้าหมายเนี้ย บางคนอาจจะเป็นเป้าหมายที่เรียบง่าย คืออาจจะแบบอยากใช้ชีวิตที่มีความสุข หรือว่า อยากมีคนรักดีๆสักคน หรือว่า อยากดูแลครอบครัวให้ดีนะคะ หรือว่าอยากมีงานที่ดี อยากมีงานที่รัก หรืออาจจะเป็นแบบแพ็กเกจทั้งหมดที่เราพูดมาก็ได้นะ ความน่ารักที่ เรารู้สึกว่าพี่ไพ่ส่งให้มาแล้วเรารู้สึกชอบมากๆก็คือ คุณเป็นคนที่ฟังเสียงของหัวใจตัวเองได้ค่อนข้างดี แม้ว่าบางทีบางครั้งอ่ะ คนรอบข้างจะทำให้คุณแบบ หนักอกหนักใจบ้าง หรือว่า มันมีความห่วงใยที่มันมากเกินไปจนเป็นความกดดันหรืออะไรก็ตามแต่ คือสถานการณ์ภายนอก สิ่งที่อยู่รอบตัว ผู้คน อะไรก็ตามแต่ จักรวาลจะส่ง challenge อะไรมาให้คุณก็ตามอ่ะ มันมีความแน่นอนอะไรบางอย่างในใจคุณอ่ะ มันเหมือนแบบ เราเห็นเหมือนเด็กคนหนึ่งที่อยู่ในตัวที่เขาบอกกับตัวเองว่าแบบ มาสิ ส่งอะไรมาก็จะจัดการให้หมดเลย มันมีความแน่ตรงนั้นน่ะ มันมีความกล้าหาญอะไรบางอย่างอยู่ลึกๆในใจคุณเนี่ย เราชอบเด็กคนนี้ในตัวคุณมากเลยนะ คือแบบ เขาภูมิใจในความเก่งของตัวเองอะ แล้วก็ในขณะที่มีความเก่งแต่ก็ไม่ได้อวดรู้นะ ไม่ได้อวดรู้ แล้วความเก่งก็ไม่เคยคิดที่จะเอาไปใช้ในการเอาเปรียบใครเลย เหมือนแบบ <laughs> เหมือนมีความสุขกับการแข่งขันกับตัวเองมากกว่า เหมือนเป็นคนที่แบบคอยดูความรู้สึกของตัวเอง หรือมัน คือมันไม่ได้เป็นคนที่เป็น self-center นะ แต่เป็นคนที่เหมือนกับว่ามี awareness หรือว่า มีการตรวจ มีการวิเคราะห์ มีการรู้ตัวตัวเองค่อนข้างมากนะคะ ที่มีความรู้สึกแบบเนี้ย เรามีความรู้สึกเป็นเพราะว่าคุณแคร์คนรอบตัวมากๆ ฉะนั้นเวลาคุณทำอะไรอ่ะ คุณจะเหมือนแบบคิดวิเคราะห์เยอะอ่ะ แบบเอ๊ะ ทำสิ่งนี้ไปจะกระทบใจไหม ทำเรื่องนี้ไปจะมีใคร เสียใจหรือเปล่า ไม่พอใจหรือเปล่า ค่อนข้างแคร์คนอื่น แต่ในขณะเดียวกัน ในวันที่คุณแคร์คนอื่น คุณก็ไม่ลืมเสียงของตัวเอง อาจจะจัด แบ่งสรรปันส่วน เช่นว่า สมมุติเนาะในที่ทำงานนะคะ คุณอาจจะ มี plan ที่จะ ทำอะไรบางอย่าง แต่คุณก็ซาวเสียง เพื่อนร่วมทีมก่อนว่าอยากทำด้วยไหม คือจะไม่ได้แบบว่าพูดโพ่งไปเลยอะไรที่ตัวเองต้องการ จะไม่ได้เป็นคนลักษณะที่แบบ ฉันมาก่อน ฉันสำคัญที่สุดอะคือรู้นะว่าตัวเองต้องการอะไร แต่ก็ฟังเสียงของคนอื่นด้วย หรือว่าความรู้สึกของคนอื่นด้วยว่าเขาจะไปในทิศทางไหน แล้วก็เหมือนแบบ เป็นคนที่ออมชอมกับคนอื่น หรือว่ามีความประนีประนอมกับคนอื่นอะสูง ความรักความเมตตาในตัวคุณอะสูงมากๆ เป็นคนที่ สามารถแบบต่อรองกับใครได้ดีด้วยนะ คือแบบไม่สูญเสียความเป็นตัวเองขณะที่คุณอยู่รอบๆตัวใครเลย โดยเฉพาะเวลาที่มีความรักนะ อันนี้จะเป็นความน่ารัก อันเนี้ยจะเป็นความประทับใจ เวลาที่มีใครเข้ามาหาคุณนะ ความเป็นตัวของ ตัวคุณเองจะชัดมาก ชัดมากซะจนบางทีมันออกลักษณะเหมือนแบบจะโก๊ะจะเขินๆด้วยซ้ำไป ซึ่ง คนที่เข้ามาเขามองแล้วเขารู้สึกว่าน่ารักนะคะ คือแบบ <laughs> มันเป็นตัวของตัวเองเกินอะแต่คือไม่ได้เกินแบบเวอร์วัง แต่คือมันแบบออกแนวล้นๆ ออกแนวแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ มันไม่แสดง เราใช้คำนี้แล้วกัน คือมัน จะเรียกว่าบริสุทธิ์ก็จะเกินจริงเป็นสักนิดหนึ่งไหม แต่มันจะลักษณะคล้ายๆแบบนั้นนะคะ คือแบบซื่อตรงจริงใจ คือคิดยังไงรู้สึกยังไงก็ไม่ค่อยเลี่ยง ไม่ค่อยปรุงแต่งอะไรมาก อยากเห็นตัวคุณเป็นแบบไหนอะคะ คือสามารถมองเราก็รู้ได้เลยว่าเป็นคนแบบนี้แหละ ทั้งต่อหน้าแล้วก็ลับหลังนะคะ อันนี้จะเป็นสิ่งที่แบบ ทำให้คนอยู่รอบๆตัวคุณอะรู้สึกดี แล้วก็รู้สึกปลอดภัยมากๆเลยนะคะ ฉะนั้นมันก็เลยจะเป็นข้อได้เปรียบเวลาใครที่อยู่ใกล้คุณแล้วเขารู้สึกดีอะค่ะ การเจรจาการต่อรองสิ่งที่คุณอยากได้ง่ายมากเลย เพราะคุณเอาสิ่งเนี้ย เอาความจริงใจ ความซื่อสัตย์ ความเป็นตัวของตัวเองอะค่ะ เอาไปครองใจคนอื่นเขา ทำให้เขาประทับใจ ทำให้เขารู้สึกดี มันเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไร คล้ายๆกับเกือบจะเป็นการหว่านล้อมง่ายๆอะ แต่มันไม่ได้เป็นแบบว่าหว่านล้อมแล้วแบบ หลอกลวงอะ แต่คือเหมือนแบบ มันเป็นจริตที่ดีแล้วกัน เรารู้สึกแบบนี้เนาะ มันเป็นจริตที่แบบ ไม่เด็ดขาดหรือไม่ตึงจนเกินไปนะคะ มีความตะมุตะมิ ทำให้คนที่อยู่รอบข้างรู้สึกดี รู้สึกได้ถึงความรัก แล้วก็เอ็นดูคุณน่ะนะ ประมาณนี้ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาฟัง random วันนี้กัน เหมือนพี่ไพ่ใบนี้อยากออก เดี๋ยวเราขอแยกไว้ก่อนเนาะ ทำไมคุณมีความดีที่ไม่ธรรมดานะคะ หัวข้อ random วันนี้ ใบแรกที่ฉลับออกมาเนาะ interesting อ๋อ โอเค Earthworm นะคะ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวเราขอสับไพ่เพิ่มสักนิดนึงนะ Leaves น่ารักจังเลย พลังงานค่อนข้างล้อกันกับเซตไพ่ทาโร่ข้างบน โอเค ว้าว อู้ขนลุก Summer พี่ไพ่บอกกับเรานะคะว่า ความ ซื่อตรง ความจริงใจ ความตรงไปตรงมาเนี่ย อันเนี้ยเป็นสัญลักษณ์ของตัวคุณเลยก็ว่าได้ แล้วสิ่งเนี้ย สำหรับคนภายนอกเนาะ เวลาเขามองเข้ามาหรือเขาเข้ามาสัมผัสกับตัวคุณได้แล้วเขารู้สึกว่าเหมือนยุคสมัยเนี้ยมันหาความจริงใจได้ยากขึ้น หาความซื่อสัตย์ซื่อตรงมันเหมือนแบบ เวลาคุยกับใครทีมันต้องมานั่งวิเคราะห์ว่าเอ๊ะเขาหมายความว่ายังไงนะ เขาจริงใจกับเราหรือเปล่า เขาจะแทง เราข้างหลังหรือเปล่า แต่ใครก็ตามที่เขาเข้ามาเราสัมผัสกับคุณนะ เขาจะรู้สึกเหมือนแบบ มันยังมีคนแบบนี้เหลืออยู่บนโลกใบนี้อีกเหรอเนี่ย เป็นความน่ารักนะคะ เป็นความน่ารักซึ่ง หลายคนถึงขั้นกับว่าเป็นห่วงเลยด้วยซ้ำไปว่าโห มันเกือบจะเหมือนเป็นคนที่อ่านง่ายนะ อ่านง่ายคือแบบมันชัดเจนอะมันไม่ได้แบบเสแสร้ง มันไม่ได้แกล้งทำอะคุณคิดยังไง คุณรู้สึกยังไง คุณก็ทำแบบนั้น แล้วก็ ทำในเวที่แบบว่าไม่ได้ประดิษฐ์ประดอย ไม่ได้ปรุงแต่งเพื่อที่จะเอาใจใคร หรือว่าเพื่อที่จะ เป็นการละครเพื่อให้ได้อะไรบางอย่างเลย บางทีบางครั้งอาจจะดูแปลกๆในตอนแรก หรือว่าฟังดูอาจจะแบบคำพูดบางครั้งอาจจะดูห้วน หรือว่าความคิดบางอย่างที่คุณแสดงออกไปอะค่ะ อาจจะไม่เหมือนคนอื่น เช่น สมมติว่าเพื่อนร่วมงานเนาะ เขาอาจจะเอางานมาให้คุณดูแล้วบอก เออ เป็นไง อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นคนอื่นที่เขาอยากจะประจบประแจง ก็อาจจะบอกว่า เออ ก็ดีนะ อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าแบบ อวยไปเวอร์วังแบบดีมากอะไรอย่างเงี้ยโดยที่แบบไม่ได้ดูเนื้อหาอะไรด้วยซ้ำแต่คุณจะแบบ เอามานั่งดูจริงจังแล้วสามารถชี้ได้เป็นข้อๆว่าอะไรที่ต้องปรับปรุงอะไรที่จะต้องแก้ไข ผู้ฟังอาจจะรู้สึกแบบสะดุดใจแบบเฮ้ยทำไมต้อง ทักเยอะขนาดนี้ทำไมต้องตรวจอะไรขนาดนี้มากมายแต่ว่าถ้าเขาเอากลับไปปรับปรุงเอาไปแก้ไขอะค่ะชิ้นงานนั้นน่ะจะดีขึ้นจริงๆคือสิ่งที่คุณพูดกับคนอื่นน่ะคุณอยากเห็นคนคนนั้นน่ะพัฒนาไปในระดับที่ดีขึ้นจริงๆ ถ้าเป็นแฟนเนี่ยก็จะ energy เนี้ยถ้าเป็นผู้หญิงอะเรามีความรู้สึกว่า ผู้ชายค่อนข้างจะชอบเพราะว่า มันไม่ซับซ้อนเนาะคือรู้สึกอะไรเนี่ยคุณสามารถ บอกกับเขาได้ว่าคุณไม่พอใจอะไรคือจะไม่ค่อยขี้งอนไม่ได้บอกว่าจะไม่งอนเลยนะแต่ถ้าไม่พอใจอะ เหมือนอาจจะต้องใช้เวลาสักนิดนึงให้คุณไปทบทวนในเรื่องของความรู้สึกอะแต่เดี๋ยวคุณจะกลับมาบอกว่า1 2 3 4นี่คือเรื่องที่อยากให้ปรับปรุงนะนี่คืออยากให้เปลี่ยนแปลง ซึ่งมันจะทำให้ง่ายเพราะว่าเวลามีปัญหาค่ะผู้ที่กระทำผู้ที่ถูกกระทำเอามาคุยกันแล้วบอกคุยกันอย่างตรงไปตรงมาวางอคติวางอารมณ์ปัญหาที่ได้รับการแก้ไขมันจะทำให้ความสัมพันธ์เดินต่อไปได้ไม่ว่าความสัมพันธ์นั้นน่ะ จะเป็นในรูปแบบไหนก็ตามจะเป็นในรูปแบบของงานหรือว่าจะเป็นในรูปแบบของความรักจะเป็น ในรูปแบบของครอบครัวก็ดีบางครั้ง ความจริง มันอาจจะเจ็บนิดนึงแต่ถ้ามองแล้วเนี่ย มันเป็นผลดีมากกว่าผลเสียค่ะ การกล้าพูดความจริงเป็นสิ่งที่น่ายกย่องนะแล้วก็เป็นสิ่งที่ ไม่ได้ทำง่ายนะเพราะว่า หลายครั้งบางคนก็จะไม่ค่อยกล้าพูดกล้าบอกไม่แน่ใจว่าแบบมันจะกระทบใจไหมหรือว่ามันจะทำให้ คุณเดือดร้อนหรือเปล่าแต่คุณน่ะไม่กลัวนะคะไม่กลัวที่จะพูดความจริงมีความกล้าหาญที่จะ ทำอะไรให้มันชัดเจนเวลาชัดเจนคนที่อยู่รอบข้างเขาก็จะไม่งงเนาะแล้วพอตัวคุณเป็นคนชัดเจน คุณจะดึงดูดคนลักษณะใกล้ๆกันเข้ามานะคนที่อยู่รอบๆตัวคุณก็จะมีทิศทางลักษณะแบบนี้เหมือนกัน ใครที่มีลักษณะนิสัยแบบชอบคลุมเครือค่ะก็จะไม่สามารถอยู่ในคลื่นความถี่เดียวกับคุณได้เช่นเดียวกันนะคะ ถัดมาค่ะ พี่ไพ่บอกว่า ลักษณะการพัฒนาตัวเองของคุณน่ะ คุณเป็นคนที่แบบเก็บเกี่ยวเรื่องราวที่อยู่ในชีวิตของตัวเองเอามาปรับปรุงเอามาพัฒนาอยู่เสมอๆนะเป็นคนที่ ไม่เกี่ยงความทุกข์ไม่ จะเรียกอะไรนะ ไม่ใช่ไม่ง้อเขาใช้คำว่าอะไรนะ ไม่รั้งความสุข ไม่เกี่ยงความทุกข์ไม่รั้งความสุขในความหมายก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่ชีวิตอะค่ะเจอปัญหาเจอเรื่องราวนู่นนี่นั่นนะคะ คุณสามารถเอาสิ่งเหล่านี้มาคิดมาวิเคราะห์มาทบทวนแล้วก็เอามาปรับปรุงตัวเองได้ ในขณะเดียวกันเนี่ย ในวันที่พาที่ชีวิตคุณมีความสุขดีอะค่ะคุณก็จะไม่อ้อยอิ่งไปกับมันไม่หลงระเริงอะเช่นต่อให้คุณเลื่อนขั้นได้ตำแหน่งอะค่ะคุณก็จะไม่แบบหูเบาเวลามีคุณคือแบบพอตำแหน่งสูงขึ้นอะคนก็จะขัดใจคุณน้อยลงใช่ไหมแต่คุณก็จะแบบไม่หูเบาคอยฟังแต่คนที่แบบเลียแข้งเลียขาหรือพูด ดีๆใส่คุณเท่านั้น มากมายไปกว่านั้นเนี่ย ยิ่งคุณเติบโตได้สูงมากขึ้นเท่าไหร่อ่ะคุณจะสามารถช่วยคนที่อยู่ระดับ ต่ำกว่าคุณได้มากขึ้นเรื่อยๆในความหมายก็คือคุณเป็นคนที่ ไม่ใช่แค่โตกับตัวเองแล้วไปเลยอ่ะคือแบบฉันเก่งคนเดียวฉันไม่เอาใครเลยจะไม่เป็นคนแบบนั้นนะเวลาคุณเก่งคุณมีความสามารถอะไรหรือคุณไปรู้อะไรมาค่ะคุณจะพยายามหยิบยื่นมือเนี่ยไปช่วยคนอื่นดึงให้คนคนนั้นนะขึ้นมาสูงเหมือนกับคุณไม่รังเกียจด้วยนะว่าแบบ สิ่งที่ทำเนี่ยเป็นมันเหน็ดเหนื่อยมันไม่ใช่เรื่องของคุณอ่ะคุณไม่ได้รู้สึกแบบนั้น กลับกันเนาะ คุณกลับมีความรู้สึกที่ว่าวันหนึ่งอ่ะคุณเคยได้รับโอกาสให้แบบมายืนในจุดเนี้ยวันนี้ก็เป็นโอกาสของคุณเหมือนกันที่คุณจะยื่นมือกลับไปดึงใครบางคนขึ้นมาเหมือนที่ครั้งหนึ่งอ่ะคุณเคยได้รับโอกาสนี้และทำให้คุณมาอยู่จุดนี้นะคะเรียกได้ว่าเป็นคนที่ไม่หวงความสุขของตัวเองเนาะไม่เห็นตัวเองเป็นแบบ self-center นะฉันต้องสำคัญนะอะไรอย่างเงี้ย ไม่ ความเห็นแก่ตัวมีน้อยใช้คำนี้ละกันเห็นแก่ส่วนรวมอะมีเยอะเยอะมากด้วยนะคะเป็นคนรักที่จะทำให้ผู้อื่นแล้วก็มีความแบบ ทรหดอดทนมีความ ซื่อสัตย์ซื่อตรงกับสิ่งที่ตัวเองทำมากๆในความหมายก็คืออะไรก็ตามอะค่ะที่คุณหยิบที่คุณจับอะคุณจะใส่ความตั้งใจลงไปมากๆเลยถ้าเป็นงานอะคุณก็จะไม่ได้คิดว่าอ๋อฉันทำเงินเดือนเท่านี้ฉันก็ทำแค่นี้พอ ให้งานนั้นนะจะเล็กน้อยแค่ไหนอะค่ะความใส่ใจความตั้งใจของคุณนะไม่ได้น้อยไปกว่ากันเลยงานเล็กงานใหญ่คุณจัดเต็มเสมอนะให้เกียรติกับงานทุกงานให้เกียรติกับผู้ร่วมงานด้วยให้เกียรติกับคนที่อยู่รอบข้าง นะคะ ลักษณะแบบเนี้ยบางทีบางครั้งอะโดยที่คุณจะอาจจะไม่รู้ตัวนะเหมือนคุณเป็นไอดอลให้กับใครบางคนเหมือนกันมีคนที่เขาแบบแอบดูคุณอยู่เนาะดูแบบ เห็นคุณมีความสามารถเห็นคุณแบบไปได้ดีอะค่ะเหมือนมันเป็นความประทับใจ เพราะว่าคุณไม่เลือกที่จะใช้ทางลัดนะการที่คุณจะประสบความสำเร็จอะแลกมาจากน้ำพักน้ำแรงแลกมาจากหยาดเหงื่อแรงกายไม่เลือกที่จะ ใช้ทางลัดหรือว่าเหยียบหัวใครให้ตัวเองสูงขึ้นนะคะคือแบบทำมาด้วยแบบน้ำพักน้ำแรงของตัวเองล้วนๆคือแบบ สร้างความภูมิใจให้ตัวเองเนาะเอาให้มันแบบสะใจไปเลยว่าแบบฉันมีวันนี้ได้จากสองมือล้วนๆนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่แบบ ไม่ค่อยมีคนมีเนาะบางคนก็จะรู้สึกแบบโอ๊ยเหนื่อยอะเอาทางลัดดีกว่าหรือหาทางง่ายหาอะไรดีกว่าแต่คุณไม่มายนะคะไม่ได้สนใจว่าจะยากหรือเปล่าเอาเข้าจริงๆอะยิ่งยากคุณยิ่งสนุกกับมันด้วยซ้ำไปรู้สึกว่าแบบเหมือนแบบท้าทายตัวเองอะยิ่งทำเรื่องยากได้เท่าไหร่คุณยิ่งรู้สึกดีกับตัวเองแล้วก็ภูมิใจกับตัวเอง มากขึ้นเท่านั้นนะคะ ค่ะแล้วนี่ก็คือคำตอบเนาะสำหรับ Random คลิปนี้นะคะว่าทำไมคุณมีความดีที่ไม่ธรรมดานะคะขอบคุณที่รับฟังนะเราไปเฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะหวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสุขกายสุขใจนะบาย